สวัสดีครับช่อง LMT Group คลิปนี้เรามีอุปกรณ์เสริมใบตัดหญ้าจาก Makita โดยในคลิปนี้เราขอเสนอเป็น EP ที่ หนึ่ง นะครับสำหรับใน EP นี้เราขอแนะนำกลุ่มใบตัดหญ้าแบบโลหะและกลุ่มใบตัดหญ้าแบบพลาสติกเรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกคือกลุ่มใบตัดหญ้าแบบโลหะเหมาะสำหรับการตัดหญ้าในสนามตัดกำจัดวัชพืชไปจนถึงการตัดแต่งพุ่มไม้จะมีใบตัดหญ้าให้เลือกใช้งานทั้งหมดหกแบบด้วยกันนะครับเรามาเริ่มกันที่แบบแรกคือใบมีดสองแฉกเหมาะสำหรับการตัดหญ้าในสนามตัดได้ทั้งหญ้าสั้นและหญ้าสูงทำงานได้อย่างรวดเร็วมีให้เลือกใช้งานสามรุ่น แบบที่สองใบมีดสามแฉกเหมาะสำหรับการตัดหญ้าในสนามตัดกำจัดวัชพืชมีให้เลือกใช้งานสามรุ่น แบบที่สามใบมีดสี่แฉกเหมาะสำหรับการตัดหญ้าในสนามตัดกำจัดวัชพืช แบบที่สี่ใบเลื่อยวงเดือนแปดสิบฟันเหมาะกับการตัดหญ้าตัดแต่งพุ่มไม้มีให้เลือกใช้งานสี่รุ่น แบบที่ห้าใบเลื่อย TCT เหมาะกับการตัดหญ้าในสนามตัดกำจัดวัชพืชและตัดแต่งพุ่มไม้มีให้เลือกใช้งานสองรุ่น แบบที่หกใบตัดขอบหญ้าใบมีดที่ใช้สำหรับการตัดขอบสนามหญ้าโดยเฉพาะ และกลุ่มที่สองคือใบตัดหญ้าแบบพลาสติกเหมาะสำหรับการตัดหญ้าในสนามตัดวัชพืชที่มีความหนาปลอดภัยในการใช้งานมีขนาดให้เลือกใช้งานสามขนาดมาเริ่มกันที่ใบพลาสติกขนาดสองร้อยสามสิบมิลลิเมตรจะมีหัวตัดหญ้าใบพลาสติกแบบใบเดี่ยวและชุดใบตัดพลาสติกจำนวนห้าชิ้น ใบตัดพลาสติกขนาดสองร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรจะมีทั้งแบบหัวตัดพร้อมใบตัดหญ้าพลาสติกสามใบและชุดใบตัดหญ้าจำนวนสิบสองชิ้น และใบตัดพลาสติกขนาด สามร้อยห้า มิลลิเมตร จะมีทั้งแบบหัวตัดพร้อมใบตัดหญ้าพลาสติก สาม ใบ และชุดใบตัดหญ้าจำนวน สิบสอง ชิ้น และในคลิปถัดไปเราจะมาแนะนำใบตัดหญ้าแบบสายเอ็นจาก Makita ปิดท้ายใน อี พี ที่ สอง นะครับ สามารถรับชมคลิปอื่นของทางบริษัทได้ที่ช่อง LMT Group ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านหน้านี้เลยนะครับ คลิปนี้ผมและทีมงาน LMT Group ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ